สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจโลกและบ้านเรานะที่เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฝืดเคือง นะหารายได้ได้ยาก นะ ก็มันเกิดมาจากนะการที่ เรียกว่า เกิดการคาดการณ์ที่ผิดพลาดนะครับมีเหตุปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินของโลกและบ้านเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย นะเราก็เรียกสภาวะนี้ว่า Great Depression มันสภาวะเศรษฐกิจโลกและบ้านเราในขณะนี้ก็เรียกว่าเกิดสภาวะ Great Depression นี่เป็น Great Depression ทางเศรษฐกิจและการเงิน นะครับ แต่ถามว่าคนที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ นานๆนะถ้าเราจำได้นะเหตุการณ์ในบ้านเราเนี่ยตั้งแต่เกิด การระบาดของโรค นะครับไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย ต่อมาเศรษฐกิจก็แย่ลงเรื่อยๆ นะครับก็เกิดสภาวะ จาก Depression ก็กลายเป็น Great Depression เพราะว่ามันลากยาวนาน มันก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเนี้ย เกิดอาการจิตตก หดหู่ท้อแท้เศร้าหมองได้ นะเช่นลงทุนไปแล้วขาดทุน ลงทุนไปแล้วรายได้ไม่ได้เป้า รายจ่ายเพิ่ม เงินเก็บเงินออมร่อยหรอเงี้ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจการเงินที่ฝืดเคืองนะที่เข้าใกล้ Great Depression เนี่ยนะ รู้สึกแย่ไป ลักษณะจิตใจที่มันหดหู่เศร้าหมองท้อแท้แย่เนี่ย มันก็เกิดสภาวะ Depression หรือ Great Depression ของจิตใจเหมือนกัน มัน Great Depression ยังมีสองส่วนนะส่วนทางเศรษฐกิจการเงินภายนอกกับเรื่องราวของจิตใจที่มันหดหู่เศร้าหมอง จิตตกซึมเศร้า เพราะฉะนั้นชื่อของโรคซึมเศร้าเนี่ยบางทีเราก็เรียกว่า Depression หรือว่า Great Depression เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะชวนคุยกันนะในสภาวะเศรษฐกิจโลกและในบ้านเราที่ เราควบคุมข้างนอกได้ยากนะเราไปควบคุมสภาวะ Great Depression ทางเศรษฐกิจการเงินภายนอกได้ยาก แต่สิ่งที่นะครับเป้าหมาย นะที่ผมจะคุยวันนี้ก็คือว่าการที่เราจะต้องรับมือ กับสภาวะ Depression หรือ Great Depression ของจิตใจให้ดี นะที่มันถูกผลกระทบจากภายนอกนะจากเศรษฐกิจการเงิน ในสภาวะ Great Depression แบบนี้ ทำอย่างไรไม่ให้เราจิตตก นะครับฟุ้งซ่านเศร้าหมอง นะเข้าสู่สภาวะคล้ายๆกับ จิตตกอ่ะ อยู่บ่อยๆนานๆนะจนเข้าสู่สภาวะ depression Great Depression ทางจิตใจ กลายเป็นป่วยซึมเศร้าได้นะ บางคนเมื่อป่วยซึมเศร้ามันก็ไม่อยากอยู่ในโลกอ่ะ คิดสั้นนะคิดทำร้ายตัวเอง ซึ่งที่เห็นข่าวมาในช่วงหลายวันนะ ก็จะเห็นคนที่จิตตก นะไปทำเรื่อง ร้ายๆนะเรื่องที่ไม่ดี เช่น อาจจะพยายามทำร้ายตัวเองนะครับพยายามอัตวินิบาตกรรมตัวเอง หรือไปก่อคดี นะครับจี้ชิงปล้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรเนี่ยเราจึงจะสามารถต้าน สภาวะ Great Depression ในจิตใจได้ สติ การฝึกสติ การเจริญสติปัฏฐานสี่ การเจริญสติภาวนาช่วยได้ เพราะว่าสติเป็นกุศลธรรม ผู้ใดที่เจริญสติปัฏฐานสี่บ่อยๆ สติในกาย สติในเวทนา สติในจิต สติในธรรมเนี่ย จะเป็นเครื่องต้านอกุศล เครื่องต้านความฟุ้งซ่าน นะความหดหู่ท้อแท้ นะ ความรู้สึกไอ้โลภโกรธหลงเนี่ย นะเพราะฉะนั้นสติจะเป็นเครื่องต้านทาน เมื่อเราเจริญสติบ่อยๆ ที่เรียกว่าสติภาวนาเนี่ยคือการทำสติให้เจริญนะครับภาวนาแปลว่าทำให้เจริญ การทำสติภาวนาคือการทำให้สติเจริญ ในสติปัฏฐานสี่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเกิดกำลังจิตกำลังใจ นะครับ พูดได้ง่ายก็คือเมื่อมีกำลังสติมากขึ้นกำลังสมาธิความสงบมากขึ้น ก็มีกำลังปัญญานะที่เข้าใจเหตุเข้าใจผลเข้าใจความเป็นไปนะครับในสิ่งต่างๆนานาเนี่ย นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเราจะรับมือกับสิ่งต่างๆนะอย่างไรนะครับในสภาวะเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เนี่ย นะ ก็เรียกว่า ต้องอาศัยเครื่องมือ ในการต้านไอ้ Great Depression นะ วันนี้จึงมาชวนคุยกันว่านะถ้าเรามีอริยทรัพย์ นะเราก็จะสามารถต้าน Great Depression นี้ได้นะ ถามว่าอริยทรัพย์คืออะไรนะใครที่เพิ่งเคยได้ยิน นะแต่ว่าผมได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้หลายวันละอริยทรัพย์เจ็ด ก็มีเรื่องของศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ นะครับจาคะ นะครับพาหุสัจจะแล้วก็ปัญญา มันอริยทรัพย์เจ็ดเนี่ยชื่อว่าอริยทรัพย์เจ็ดหลายคนจะแปลว่า ทรัพย์ ของอริยชนเหรอ ทรัพย์ของอริยบุคคลเหรอ นะถ้าเราจะแปลแบบนั้นก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อริยทรัพย์เจ็ดเนี่ยเป็นทรัพย์ของปุถุชนก็ได้ แต่ว่าปุถุชนที่เจริญสติภาวนา นะก็ค่อยสะสมอริยทรัพย์นี้ขึ้นมาก็ได้ นะไม่ได้แปลว่าอริยทรัพย์เนี่ยปุถุชนจะมีไม่ได้ไม่ใช่นะ แต่หมายถึงว่า เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐอริยะเนี่ยก็แปลว่าประเสริฐก็ได้ทรัพย์ก็ว่าทรัพย์ของผู้ประเสริฐนะทรัพย์ของผู้เป็นอริยชนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อริยทรัพย์เจ็ดจริงๆไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่วัตถุสิ่งของนะอริยทรัพย์เจ็ดที่ผมพูดไปแล้วศรัทธาศีลหิริ โอตตัปปะจาคะ พาหุสัจจะและปัญญาเนี่ย ไม่ใช่วัตถุสิ่งของไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ดินนะไม่ใช่รถยนต์ นะแต่อริยทรัพย์เจ็ดเนี่ยเป็นทรัพย์ที่เป็นนามธรรม นะพูดง่ายๆคือเป็นคุณธรรมก็ได้เป็นนามธรรมก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอริยทรัพย์จะต้าน Great Depression ได้อย่างไร อ่ะผมจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเราจะได้รู้ความสำคัญของการเจริญสติภาวนาของการเจริญสติปัฏฐานสี่ในช่วงเวลา Great Depression ทางเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้ เพื่อท่านจะได้มีอริยทรัพย์เป็นเครื่องต้านทานของ Great Depression นะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่นะอยู่บ่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย จิตท่านก็จะสะสมอริยทรัพย์นี่แหละสะสมศรัทธาท่านจะมองเห็นนะว่าทุกอย่างในโลกอ่ะมันเกิดมาจากเหตุ แล้วจึงนำไปสู่ผล มันเป็นไปตามกฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรม แล้วท่านก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์ ว่าจะเป็นที่พึ่งพาของท่านได้นะในการออกจาก ความทุกข์และอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย เห็นไหมถ้าท่านเจริญสติภาวนาเนี่ย ท่านก็สะสมอริยทรัพย์ในข้อนี้คือศรัทธาไปละ ท่านจะเป็นคนที่เชื่ออย่างมีเหตุผลคิดไต่ตองความเป็นเหตุเป็นผลรู้ที่มาที่ไป มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันมีเหตุที่มาและผลที่ไปของ Great Depression ต่อมาท่านมีศีลนะศีลก็แปลว่า ความเป็นปกติ นะเพราะในภาวะ Great Depression เนี่ยท่านก็คงอยู่ในศีลห้า นะท่านก็ยังประกอบอาชีพที่สุจริตต่อไป ไม่ไปทำมิจฉาชีพนะ ไปจี้ปล้นเขาเนี่ยที่เป็นข่าวแล้วสุดท้ายก็ ถูกจับติดคุกติดตารางหนักเข้าไปใหญ่ นะเพราะฉะนั้นท่านก็มีอริยทรัพย์คือศีลนะอย่างชาวบ้านฆราวาสก็ศีลห้าเป็นต้น ถ้ามีหิริ มีความละอายต่อบาปอกุศล นะแล้วก็มีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปอกุศล นะเมื่อท่านมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นเครื่องระลึกใช่ไหมให้ท่านไม่ไปทำให้ตัวเองเนี่ยแย่หนักไปกว่า เดิมในสภาวะ Great Depression แบบเนี้ย ไม่ไปจี้ปล้นชิงวิ่งราวไม่ไปทำร้ายตัวเองไม่ไปทำร้ายผู้อื่น นะไม่อัตวินิบาตกรรมตัวเองเพราะว่ามีหิริมีโอตตัปปะมีความละอาย ต่อบาปกรรมแล้วก็มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรม ประการต่อมาท่านมีจาคะจาคะแบบว่าท่านมีความเสียสละ เมื่อท่านเห็นสภาวะ Great Depression แบบนี้ทั่วโลกเขาเดือดร้อนหมดเลยนะทั่วโลกเขาก็ ฝืดเคืองเหมือนกันหมดอะนะเมื่อท่านเห็นแบบนี้เนี่ยท่านก็ยังมีความมีน้ำใจเผื่อแผ่ นะจาคะแปลว่าความเสียสละ นะ ท่านยัง เขาเรียกว่ารู้จักที่จะแบ่งปันให้คนอื่นที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ ท่านสามารถใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้นะ นะคือท่านอาจจะประหยัดเงินท่านอ่ะ นะเช่นทำอาหารทานเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังซื้ออาหารข้างนอกไปทานอาหารนอกบ้านอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่ายังมีความเสียสละ นะความที่สละทรัพย์สินไปช่วยเหลือสังคมนะการสละทรัพย์สินออกไปนะครับในการจุนเจือสังคมหรือว่าคนรอบตัวอย่างเงี้ยและสมัยนี้ก็เรียกว่าจาคะก็เป็นอริยทรัพย์ประการหนึ่งหรือเห็นความเดือดร้อนของเพื่อนร่วมโลก ในขณะที่ตัวเองยังพอจะแบ่งปันช่วยเหลือได้เสียสละได้ นะไม่ไปแข่งแย่งแข่งขันนะชิงเงินกับเขาในภาวะ Great Depression แบบนี้เราจะเรียกว่าอันนี้เป็นจาคะก็ได้นะเป็นความเสียสละ เป็นหนึ่งในอริยทรัพย์เห็นไหมครับถ้าท่านคิดอย่างนี้เป็นน่ะ จิตท่านก็เบาไปเยอะละเพราะท่านมีจาคะท่านมีความเสียสละท่านมีความปล่อยวาง ไม่ไปคิดเรื่องเงินทองเยอะเกินไป นะเพราะท่านมีจาคะคือความสละออกเสียสละ ยังมีใจให้เป็นทานอยู่ ไม่ไปแข่งแย่งนะในภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองหนักอย่างเงี้ย เพราะท่านคิดว่าท่านเองยังเอาตัวรอดได้ยังพอประคองตัวเองไปได้ยังสามารถแบ่งปันจุนเจือสังคมได้ที่ผมบอกไงทานอาหารนอกบ้านก็ต้องทานนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทานอาหารนอกบ้านเลยนะทำทานเองตลอดหมดเลย ร้านค้าร้านอาหารเขาก็อยู่ไม่ได้ไม่รอดนี่เป็นต้นลักษณะแบบนี้คืออริยทรัพย์ในข้อจาคะ ต่อมาเรื่องของพาหุสัจจะ ที่ผมบอกไงว่า ยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมท่านต้องติดตามศึกษาฟังข่าวสารให้เยอะ เป็นผู้ที่รอบรู้ ข่าวสาร นะครับเข้าใจนะเหตุปัจจัยรอบด้าน มีความจริงมีสัจจะในหลากหลายด้านพาหุสัจจะสัจจะคือความจริงพาหุก็หลายเป็นผู้ที่มีความรู้ในหลากหลายด้านเข้าใจทั้งทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกมันเชื่อมโยงพันกันยังไง รู้เหตุที่มาผลที่ไปยังไงเนี่ยก็คือเป็นผู้มีพาหุสัจจะฟังเยอะฟังมากติดตามนักวิเคราะห์กูรูที่เขาวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆเพื่อเท่าทัน นะครับเหตุปัจจัยต่างๆของการเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เห็นไหมอันนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะของอริยทรัพย์ประการหนึ่งคือพาหุสัจจะ เป็นผู้ที่ฟังเยอะฟังมากมีวิทยาการความรู้หลากหลาย ก็ทำให้ท่านน่ะสามารถจะเข้าใจเหตุการณ์สถานการณ์ของ Great Depression ได้มากขึ้น แล้วประการสุดท้ายในอริยทรัพย์นะครับเป็นผู้มีปัญญา คำว่าปัญญาก็คือเป็นผู้รู้เหตุรู้ผล เป็นผู้ไม่ประมาท นะเข้าใจถึงความเป็นไตรลักษณ์นะครับของรูปและนามของเหตุปัจจัยทั้งหลาย ด้วยความที่มีปัญญารู้เหตุรู้ผลรู้ที่มารู้ที่ไปรู้ความเชื่อมโยงต่างๆนะของความเป็นไตรลักษณ์นี่แหละ นะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยก็เรียกว่าเข้าข่ายไม่ประมาท แต่ก็ไม่จิตตก นะครับไม่หม่นหมองไม่เศร้าหมอง เพราะท่านรู้ว่านั่นแหละปัญญาก็จะบอกว่าท่านจะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่เยอะๆมีสติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมอยู่บ่อยๆ อยู่ต่อเนื่องเพราะว่าสตินี้จะช่วยคุ้มครองจิตท่านปัญญาก็จะสอนว่าให้ท่านหมั่นเจริญสติบ่อยๆแทนที่ท่านจะไปฟุ้งซ่านนะ ท่านจะไปคิดลบคิดอกุศลนะ เนี่ยมันก็จะรู้ว่าเนี่ยท่านจะต้องมีอริยทรัพย์เนี่ย จะต้องมีศรัทธา มีศีล มีหิริโอตตัปปะมีจาคะมีพาหุสัจจะ เนี่ยก็คืออริยทรัพย์ในข้อปัญญาก็คือความความรอบรู้ที่ท่านจะรู้ว่านะครับท่านควรจะทำอะไรในสภาวะ Great Depression ภายนอก ปัญญานี้ก็จะช่วย อบรมสอนจิต นะให้ต้องฝึกสติบ่อยๆเพื่อทำงานคู่กับปัญญาบ่อยๆ นะเพื่อสอนตัวเองบ่อยๆคือสอนจิตบ่อยๆ นะครับว่าให้ใช้อริยทรัพย์เนี้ย ในการต้านสภาวะ Great Depression นี้อย่างไร ผมจะบอกว่า อริยทรัพย์เนี่ยสามารถต้าน Great Depression ได้นะทั้งภายนอกคือเศรษฐกิจการเงินภายนอกที่มันตกต่ำซบเซา แล้วก็อริยทรัพย์เนี่ยนะก็สามารถนะต้าน Great Depression ของจิตใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการภาวนานะครับการทำจิตให้เจริญขึ้นด้วยสติที่สำคัญนะครับ นี่คือสาระสำคัญนะครับที่คุยกันในคลิปนี้นะครับ อริยทรัพย์ต้าน Great Depression นะใครที่ฟังยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับย้อนฟังอีกรอบหนึ่ง ท่านจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมผมถึงเน้นให้แต่ละท่านเนี่ย เจริญสติภาวนาเจริญสติภาวนาในสภาวะวิกฤตการณ์ Great Depression ทางเศรษฐกิจการเงินโลกและบ้านเราในขณะนี้นะเพราะฉะนั้นท่านฝึกจะช่วยท่านได้นะครับในการต้าน Great Depression นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ